เราเลย นี่ครับอาจารย์เก่งนะครับ เคยสอนอยู่ที่นี่แต่ย้ายไปอยู่ที่นั่นละ หาลูกศิษย์ไปด้วยครับ
ค่ะเมื่อพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญพบกับคู่เพลงเร็วของน้อง
มาครับยกที่3เอาเลยครับนักมวยทั้งคู่เต็มที่เลย ยกที่3นะครับมา ยก3แล้วให้สนุกหน่อย เดินเข้าหาแล้วหงหยก เตะขวาแล้วคนละที หงหยกเดินแล้ว เตะขวา หลบเตะขวาแล้วหงหยก ใบเตยแข้งขวาหนึ่งที ถีบ ถีบ ใบเตยเดินมาขวา เตะขวา อี กรรมการแยกมา แล้วครับโดนหมัด ขวาของหงหยกโดนหลังแข้งขวาไม่ถึง เอายังไงใบเตยวนมาทีบโดนหมัดขวาอีกแล้วซ้ายขวาเอาแล้ว สับศอกโอ้โห หยุดครับเอาแล้วใบเตย โดนศอกโดนหมัด เอายังไงครับหน้าแดงแล้วโดนหมัดไปหลายทีเตะขวา แข้งซ้าย เอา หงหยกเตะขวา เตะขวาเอาแล้ว เสียบใบเตยเอายังไง แยกมาเอาแล้ว ยก3อยู่โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาต่อ เอาสับศอกไม่โดน ใบเตยหงหยกมาเอายังไงรับ แหวกออกมากลางเวที เอายังไงใบเตย หงหยกเตะเอา เสียบหนึ่งทีหักเรียกว่าโอ้ ได้เหลี่ยมรอบนี้ครับโอ้โห เอา หงหยกใบเตยทีบแข้งซ้ายลำตัวได้ตัดไปกันเอา ได้มาสองที โอ้โห หมดยกที่3ครับขอเสียงตบมือเลยครับโอ้โห ยกนี้สนุก โอ้โห เอาละครับหมดยก3
มาได้มาได้ เฮ้ยตัวสองตัวสอง โอ้ยไอ้เตี้ยมึงว่ามึงไปอยู่ฝั่งนู้นไป
หมัดกับแข้งนะครับ หงหยกนี่หมัด ได้เหลี่ยมไปหนึ่งตีครับหักโอ้โห
อาจจะตื่นเต้นเล็กน้อย
คู่ต่อไปก็ให้มารออยู่ที่มุมเลยครับ
ตอนนี้ถ้ามีก็เชิญได้เลยนะครับ
เพชรประเสริฐกับโล่เงิน ใบเตย
ตอนนี้นะครับ
แดงกับหงหยกน้ำเงิน
การประกวดร้องเพลงนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับในรอบที่2นะครับก็นะครับ
นะครับ ต่อไปจะเป็นยกที่สี่
มาถึงหมายเลข14แล้วนะครับก็เหลือแค่อีก3หมายเลขเท่านั้น
มายกที่สี่
ลุ้นนะครับว่าหมายเลขใดนะครับจะได้รับรางวัลในการประกวดในครั้งนี้
เอาละครับ ยกสี่แล้วเลย แข้งขวาใบเตย ซ้ายรับตัวโอ้โห ได้2 เม็ด หงหยก เตะขวาต่อย โอ้โห เดี๋ยวมากันเรียกมาต่อยออกมากลางเวที แข้งซ้ายต่อย ใบเตยครับออกแข้งสวยงามดูขวาโอ้โห โดน2-3แข้งแล้วหงหยกเดินอีกแล้ว โอ้โห กรรมการแยกครับโอ้ ออกแข้งสวยงามเร็วๆครับใบเตยสุดยกว่า ไปยังไงครับหงหยกมองที่เลี้ยงเดินเข้าหา พี่เลี้ยงสั่งต่อย แข้งขวาโอ้โห เดินแข้งขวาครับใบเตยเอา หงหยก หยุดหยุดหยุดหันหลังอย่าไปหันหลัง เดินเข้าหาครับหงหยก แข้งขวาต่อยขวา ขวางด้วยครับใบเตยขวางขวางเอาต่อย เอา ศอก กรรมการแยกมาปล่อยมือ แม่มองพี่เลี้ยงหงหยก ใบเตยวนหาเหลี่ยมหาเหลี่ยม แข้งขวา โอ้โห กรรมการแยกมาปล่อย <laughs> แยกออกมากลางเวที เอายังไงครับหงหยก โดนที่โอ้โห หงหยกโดนหาโดนทีโดนมาโดนยกที่สี่ครับโอ้ เหลือแหมยกหนึ่ง
เอาละเพราะฉะนั้นบทเพลงที่เราจะทำการแข่งขันนะครับในรอบสุดท้ายนี้เราใช้บทเพลงอะไร
พี่เลี้ยง เซแม็กด้วยนะครับนักมวยด้วยนะครับคู่ต่อไป
เราพร้อมแล้วเรามาฟังน้องสหภาพรับบัตรกันครับ
คู่ต่อไปครับเพชรประเสริฐกับโล่เงิน คู่ต่อไปให้มาลาอยู่ที่มุมเลยครับ ต่อไปจะเป็นยกสุดท้ายครับยกที่ห้า ยกที่ห้าครับ จับมือครับ เอาแหมยกหนึ่งมา ยกสุดท้ายครับยกที่ห้า ต่อยขวาเอาแล้วหงหยกไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ต้องเดินต่อยอย่างเดียวพี่เลี้ยงสั่งเดินเตะ ซ้ายเหมือนกันซ้ายเอา แลกกันไปแข้งซ้ายเอาโดนมาเหมือนกัน เอาแล้วโด ได้หมัดหนึ่งทีครับ เอาแข้งขวาใบเตยเอายังไงขวางมาเสียบโดนหมัดของหงหยก เอายังไงครับพี่เลี้ยงสั่งเดินครับหงหยก ใบเตยรอจังหวะออกแข้งทีบ ออกมาเสียบโอ้โห หักเหลี่ยมลูกนี้ครับ ใส่ลูกเหลี่ยมฝีมือ เดินหาเหมือนกันไม่สนใจครับหงหยก ถีบใบเตย โดนแข้งขวาต่อยขวา กรรมการแยก ถีบถีบเอา โอ้กรรมการแยกมาปล่อยมือ แข้งขวาซ้ายทีโอ้โห หัวเราะโดนหมัด หมดยกครับหมดยกครับโอ้ยขอเสียงตบมือให้นักมวยทั้งคู่ครับสุดยอดครับสุดยอด เยี่ยมเยี่ยมทั้งคู่ครับ อ้าวฝ่ายแดงชนะครับใบเตยสิทธิ์นายกว่างนะครับโอ้โห เอาละครับ มอบเงินรางวัลอีกแล้วครับท่านพ่อ โอ้500เอามาแบ่งโฆษกตรงนี้เด้อน้องใบเตย <laughs> เยี่ยมทั้งคู่ครับ ไม่มีแรง